สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับแพทย์เตรียมแจ้งอาการล่าสุดปอเย็นนี้เผย 5 ธันวาคมนี้รอดูน้องมะลิกับพ่อปอจ๋านะครับ เมื่อเวลา 09.30 น. วันที่ 3 ธันวาคม 2558 ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี โบแวนดาสาวงศ์ภรรยาของปอทฤษฎีเดินเข้ามายังชั้น 9 พร้อมกับไปนั่งที่หน้าห้อง CCU ก่อนจะเข้าไปเยี่ยมปอทฤษฎีด้านใน ห้อง CCU นะครับโดยใช้เวลาประมาณ 3 นาทีจึงออกมา จากนั้นนางพิสมัยสาวงศ์มารดาของปอทฤษฎีได้ขึ้นมาที่ชั้น 9 และไปนั่งเฝ้าติดตามอาการที่หน้าห้อง CCU เช่นกัน จากนั้นเวลา 13.00 น.อาน้ำอ้อยสอนมนตาออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าวันที่ 5 ธันวาคมนี้ช่วงเวลาประมาณ 15.30 น.นะครับจะมีอะไรนิดนึงที่เตรียมไว้ให้มะลิกับปออยากให้รอชมว่าจะเป็นอะไรในวันนั้นทีเดียว ส่วนเรื่องอาการของปอวันนี้ต้องรอแพทย์ออกมาแจ้งช่วง ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับแต่ไม่ทราบว่าแพทย์ท่านไหนเพราะว่าช่วงเย็นๆทีมแพทย์จะเข้าไปดูอาการและสรุปแล้วแจ้งญาติแต่ที่ 2 วันนี้ยังไม่มีอะไรมาบอกเพราะอาการยังทรงตัวไม่มีทรุดนะครับถามต่อถึงเรื่องที่น้องมะลิถูกคุกคามอาน้ำอ้อยกล่าวว่าจริงๆอยากให้ตัดคำว่าคุกคามออกไป เรียกว่าแค่ไปแอบถ่ายรูปน้องมะลิซึ่งโบได้เคลียร์ไปแล้วส่วนมีโผล่ไปอีกไหมตนไม่เห็นแต่ก็ไม่ได้ยินจากคนรอบบ้าน คนรอบๆบ้านพูดอะไร ซึ่งทุกคนช่วยเฝ้าระวังให้นะครับส่วนคนที่ไปแอบถ่ายก็เป็นคนทั่วไปไม่ใช่แฟนคลับหรือสื่อ เพราะเห็นว่ามีคนโจมตีสื่อว่าบุกไปคุกคามมะลิถึงที่บ้านขอยืนยันไว้ตรงนี้ว่าไม่ใช่ แต่เป็นคนอื่นมากกว่าอย่างที่บอกว่าโบเข้าไปคุยแล้วและเขาก็ขอโทษแล้วอาน้ำอ้อยกล่าวนะครับ ถามต่อถึงรูปน้องมะลินั่งสวดมนต์ ร่วมกับป๊อปปี้วิทยวัฒน์และปินชวนันท์น้องชายของปอทฤษฎี ซึ่งโบได้โพสต์ลงในไอจีส่วนตัวอาน้ำอ้อยกล่าวว่าเวลาที่มะลิคิดถึงพ่อหรือเห็นรูปพระเจ้าอยู่หัวเขาก็จะสวดมนต์เขาเห็นใครทำอะไรก็จะทำตามอย่างปิ่นป๊อปปี้เขานั่งสวดมนต์อยู่กับมะลิก็ทำตามนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในช่วงบ่ายของวันนี้นางพิสมัยสหวงศ์มารดาและโบแวนดาภรรยาของปอทฤษฎี ได้ออกไปทำบุญที่วัดเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับปอนะครับ